สวัสดีครับ มีการขุดบ่อ
นะครับ
ล้อปลาเนาะ ทุกท่านครับ EP นี้นะ มีการขุดบ่อล่อปลานะครับทุกท่านนะครับเนาะ เปิดประตูบ้านทิ้งไว้อ่ะเมียวโทรมา ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้อง <laughs> เก็บเอาไว้ก่อนนี่คือสากร พี่ครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ทุกคน จะขอตัวนะครับใส่เข้าไปนะครับ เพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับสิครับนะ ใครเข้ามานะครับเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงนิทาน นะครับ กดหัวใจมารัวๆครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วหนังสือนะ
ฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ร่างหนังสือเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ
ร่างหนังสือแล้วพรุ่งนี้เจอกันที่ภูธรจังหวัดจ้า
พรุ่งนี้เจอกันที่ภูธรจังหวัดนะครับ นะ
เย็นนี้ทนายมา
เย็นนี้ทนายมาด้วยนะครับสิครับ
เปลี่ยนใจฟ้องตรงดีกว่าเร็วดี
โอ้ยฟ้องตรงที่ทำโปรฟ้องตรง <laughs>
เหนื่อยกับคนพวกนี้ว่ะพี่
เหนื่อยปะ
เออ
FC ครับมีการขุดบ่อล่อปลานะครับ แต่เราก็ไม่ได้คนโง่นะ FC ครับที่จะเข้าไปอะไรทุกสิ่งห้าบ้านคนอื่น โดยเฉพาะบ้านของคนที่เรารักมากที่สุด เราจะไม่เข้าโดยพลการ แต่ถ้ามีการขุดบ่อล่อปลาแต่ปลาไม่ติดเบ็ดก็เลยมีอาการวินเวียนศีรษะ นะครับมีอาการแบบหน้ามืดตามัวคล้ายจะเป็นลม นะคะจากไหนเอาลม ทีมนี้ได้เหรอเนี่ยมันเนี่ยทีมนี้
ตอนนี้ก็ได้
ทีนี้นะ
รีบไปคลิปก่อน
ทิ้งบนได้ป่ะ
ได้ได้
ทิ้งบนไปเลยนะ
ได้ได้ได้
รถเรามันสูงแล้วรถเรามันนั่นอยู่แล้วบูเด้อ ตอนนี้เราถึงบ้านน้องบูมแล้วนะครับนะมีการขุดบ่อล่อปลาเราทุกท่านนะแต่ด้วยความที่เราเนี่ยก็มีสมาธิมีสติกันพอนะครับ เราก็ได้มีการนะครับ วางแผนกันแล้วว่าเราจะเป็นยังไงต่อไปทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นใครทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้นทุกคนเนาะตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเรืองนกทาบ้านของน้องบูมนะครับที่ครับนะ มีการขุดบ่อล่อปลา นะครับเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ <laughs> แต่เราไม่เข้าไปติดเบ็ดนะครับ เราไม่เข้าไปนะคะ นิทานนะพี่ครับนิทานนะนิทานนะครับนะ นิทานครับตอนนี้ นะครับ ก็มันก็มีการนะไอ้ตีกัน การเอาอะไรไปเนี่ย FC ครับมันมีการขุดบ่อล่อปลาเห็นไหมครับโอ้โหไม่อยู่บ้านแต่ว่าประตูบ้านทิ้งไว้ เปิดไว้ทำไมคะ ฮะ ประตูบ้าน เปิดทิ้งไว้ทำไมคะ ไหนตี ไม่อยู่บ้านครับแต่ประตูบ้านเปิดทิ้งไว้ งงครับงง นะผมก็เลยงงนะฮะแต่เราก็ ปลาไม่ติดเบ็ดนะคะ แล้วก็มีข่าวดีนะคะ เย็นนี้ทนายมาแล้วค่ะ นัดทนายฟ้องตรง2คดีนะฮะนิทานนะคะนิทานนะฮะ นัดทนายฟ้องตรง2คดีนะฮะเย็นนี้เจอกับทนายมุรา กับทนายต้านะฮะ นะฮะก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ที่ เราจะมาฉลองกันนะฮะที่ร้านปลาหมึกน้องบูมนะฮะโอ้โหอะโวคาโดปิดอดกินเลย คุณจะขุดบ่อล่อปลาเราอะไม่ได้หรอกเพราะเราไม่ได้เป็นปลา เราเป็นหมูคุณจะขุดบ่อล่อหมูประตูบ้านปิดไว้คืออะไรอะ ถึงบ้านเราก็รู้ทัน เราไม่ได้ไปกันสองคน ใช่ปะ เราไม่ได้ไปกันสองคนเราไปกันนะครับหลายคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะไปใส่ไหม
นะครับเราไม่ได้ไปกันสองคนนะคะ เราไปเจ้าที่นะคะเราไม่ได้บุกรุกนะคะ แต่วันนี้คุณบ่อล่อหมูนะคะหมูไม่ติดนะคะหมูไม่ติดลำนะคะเพราะว่าลำไม่ค่อยอร่อยนะคะ น้องคนสวยลำไม่ค่อยอร่อย เปิดแอร์เปิดแอร์ นะครับพี่ วันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ นะฮะคุณจะมาขุดบ่อรับล่อปลาเราไม่ได้ เพราะเราไม่ได้ขุดง่ายๆหรอก เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมฮะ คุณจะมา ไปเดี๋ยวข้างในดิ คุณจะมาขุดบ่อล่อปลาเราไม่ได้นะคะเพราะเราไม่ใช่ปลาเราเป็นหมู เข้าใจไหมคะ คุณจะมาขุดบ่อล่อหมูไม่ได้นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะฮะตอนนี้เราก็ อยู่ที่บ้านน้องบูมแล้วนะฮะให้สี่ท่านก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับฝากกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะถืออยู่ที่ที่ปลอดภัยแล้ว นะฮะเราออกมาจาก ตรงนั้นแล้วนะพี่ เราอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย อยู่ใน safe zone ของพวกเรา หิวน้ำหิวน้ำ เฮ้ยวันนี้เราถือว่าเราทำได้ดีนะ ผมพอใจ เอาเป็นว่าผลงานผมพอใจ นะ เอาเป็นว่า ผม ค่อนข้างที่จะพอใจในผลงานในวันนี้ อ้าวพี่เดียว โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ย โอเคอยู่นี่ นะครับก็ ทีนี้เราก็นัดทนายแล้วครับนัดทนายแล้วแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไปภูทรอีกนะครับ งานเรายังไม่เยอะครับงานเราเยอะนะฟรี นะครับงานเราค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับนะ มีการขุดบ่อล่อปลาเรา แต่เรา ไม่ติดเบ็ดนะครับนะ เราไม่ติดเบ็ดเรา นะครับ
อัดเถอะวะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพวกบางแข้งกุมารพงศ์ ทำงานอย่างเต็มที่ทำงานตรงไปตรงมานะครับนะแล้วก็ เชื่อมั่นในหลักฐานที่เรามี นะครับในเรื่องนี้ก็ว่ากันไปตามขั้นตอน ใครทำผิดก็ว่ากันไปตามผิดเราก็ โดนข่มขู่คุกคามอะไรอย่างเงี้ย ข่มขู่คุกคามอะไรเงี้ยเราก็ รู้สึกว่า มันก็ไม่สบายใจเราอะ เราทำหน้าที่พลเมืองดีแล้วมาข่มขู่คุกคามเราเราก็ไม่สบายใจ อ่ะในเมื่อเราไม่สบายใจทำไงนะ ใช่ไหมแม่ นะครับเราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของเรา โดยการที่เอาภาพเราขึ้นไปโชว์ ใช่ปะเอาภาพเราขึ้นไปโชว์อย่างเงี้ยแล้วก็กล่าวหาเราอย่างเงี้ย นะครับ FC เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ใครจะอะไรกันก็แล้วแต่นะครับผมในฐานะพลเมืองดี ไม่ขอพูดอะไรเยอะเดี๋ยวผมทำให้ทุกคนเห็นเอง นะครับวันนี้เรามา คดีนี้ได้คดีนั้นเพิ่มก็ถือว่าเป็นอันที่น่าพอใจ นะถือว่าเป็นอันที่น่าพอใจ สิ่งที่เรา ทำกันมาก็ถือว่า ไปในทางที่ดี ก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ ทุกคนที่ให้กำลังใจกันนะครับก็ขอบคุณ ครับทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้นะครับก็มีการขุดบ่อล่อปลาเรา นะแต่เราก็ไม่ติดเบ็ดเจ้าที่ก็ไม่ได้โง่ เจ้าที่เขาคงไม่เข้าไปโดยสุ่มสี่สุ่มห้าโดยที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ เพราะว่าเราเล่นกับปลาไหลเรารู้ว่าปลาไหลมันจะมาไม้ไหน มันก็จะไหลไปเรื่อยถ้าวันนี้ถ้าเราเข้าบ้านไปเสร็จเลยเราโดนข้อหาบุกรุกแน่ นะชัดเจนเลย เราโดนข้อหาบุกรุกแต่เราด้วยความที่ว่าเรา ก็ฉลาดพอ นะครับเราจะไม่เข้าบ้านใครโดย พละการ นะจะไม่เข้าบ้านใครโดย สุ่มสี่สุ่มห้าโดยเด็ดขาด นะครับเพราะว่า เราต้องคำนึงถึงกฎหมายข้อกฎหมายด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยเราจะไป เข้าบ้านเขาไม่ได้นะครับนะโอเคพี่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านครับ